ใคร ใจดำหนอทำข้าสาว จึง ซึมเศร้าเงียบเหงา หรือดี คง เสียทีคนเลวชะกัน เขา หวานวาจา พรานพระพรหมจรรย์ บันเอา ความเศร้า น้ำตาล พันจืด ไม่ยืดไม่ยาว เหม็นข้าว น้ำตา กินข้าวปลาเสียบางก็ได้ ทน ห่วงใยอยู่ใกล้ บางอ่อน อย่าง อาวรณ์และเวทนา เปิดหน้าต่างมอง เห็นน้องโศกา อยากฆ่า ตัวตาย เสียตัวตกเตียง ก็เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้องเอ๋ย ใหญ่ ไม่ปองหันมองตัวพี่ คอยพักดีเจ้านี้มาก่อน อย่าง อาวรณ์งามงอน อย่างเคย ถึงหมด ราคา จะไม่ว่าเลย ไม่เคยย่อท้อ ลูกเจ้า ในท้อง พี่ปองเฝ้ารอ เป็นพ่อให้น้อง เอ ขอบคุณมากนะฮะ